เอาขึ้นไปเลย
อ๋อ
ไปลง
อืม
วันนี้ผมบองชายนายตัวดำมาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาสาปลามาสูบปลา ที่เดิมครับท่าตะเกียบวันนี้ปลาบ่อของพ่อ นี่ น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะเพื่อนดูก่อน มีไอ้ดุกยักษ์มีไอ้ช่อนนะตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้ผมบอกได้เลยว่ามี2เมนูนะ เด็ดแน่ๆนี่ อีกหนึ่งเมนูดูสิครับหอยครับหอยนี่หอย มาที่นี่เพื่อบำบัดหัวใจครับเพื่อนๆ หัวใจมัน ทุกข์ระทมเหลือเกินตอนเนี้ยปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจับให้ดู มันใหญ่กงหัวเหลือเกิน โยโย่นะ
จับเลยจับใหญ่ เอาเลยเอาขึ้นไปเลยไปลง
สูบปลาวะ
นี่ฝั่งข้างหลัง
หนีไปแล้วมา
อันนี้ตัวใหญ่แล้ว ดูขานู่น ลูกจะปูอะไรก็ทมเนี่ย
มันดำ
แน่
นั่นแหละ
โอ้ยขาดเลยสวิงนู่น
ไอ้สนอันนั้นขาดเลยเนี่ย
ขาดเลย
เออนี่บ่
สงสารลุงวุฒิวะ <laughs> สู้ปลา
สู้กับไอ้ใหญ่ ไอ้บิ๊ก ไอ้ช่อนนู้
มาแล้วมาแล้วลุงวุฒิเราแล้วเร็วเร็วเอาตัวนี้ก่อน ดูจะเอาตัวไหน
เอาไอ้ช่อนก่อนดีกว่า
นั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
มีตะกูเอา
โอ้ย
เอาไอ้ช่อนก่อนสมมติเอา ไอ้ยักษ์นี่ว่ะเอาเลยเว้ย ขึ้นไปไหนแล้ววะ
ช่วยชนตูดี
ไปอยู่ข้างล่าง
เองก็เอาตรงนี้ดีก่อนสิ
เฮ้ยกินแยงป่ะเนี่ยวะเนี่ย
ลูกขยงมา
เฮ้ยได้อยู่ไอ้ช่อนขยงเด้อกูบนโลกนะครับเด้อกูเจอมาแล้ว
เห็นหนวดแล้วจำได้
เห็นหนวดแล้วจำได้
อันนี้
เห็นหนวดแล้วจำได้
อะไรปลาหมอป่ะนะ
ดูนี่
หายหิวเหล้าเลยเลย
ยายไปหาหมอด้วยไหมไปป่ะไม่ต้องไปหรอก
จะคิด
เอามาแล้ว
แล้ว3 โลมั้งเนี่ย
ไอ้ช่อนเดือดุกเนี่ย
ปลาช่อนปลาช่อน
มันอยู่ใต้ตีนนี่นี่ ไม่กล้าจับ เอาก่อน เอาตัวที่ใหญ่ก่อน
กิโลเนี่ยไปเอาไปปล่อยนู่นให้หมา
3 โลได้มั้ง
เอาไปช่อนยังไม่ได้เลย ได้แต่ตัวใหญ่ ตัวเล็ก
เพื่อนครับเนี่ยผมเพิ่งจับมาเนี่ยมันใหญ่โตมากเลยนะครับ ดู ดูแค่หนวดมันก็รู้เนี่ยหนวดมันเนี่ย เนี่ยขนาดมือขนาดนี้เนี่ยหัวมันน่ะ โอ้ พระเจ้าจอร์จทำอะไรกินได้เนี่ยโอ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันใหญ่จริงนะ เนี่ย แล้ว
เดี๋ยวมีปลาช่อนตัวใหญ่อีกตัว
จะทำไง
เราจะทำอะไรกิน
โอ้ย
เราทำอะไรกินลง
เฮ้ยทำไมมันใหญ่จัง เนี่ยดูเพื่อนนี่ อูตัวบักใหญ่เด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย หันจะได้เนี่ยนอน ตัวสำคัญโอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างนี้หรอเจ้าจอร์จเฮ้ยคิดถึงป๋าเอกธนาเรคคอร์ดไม่น่ากลับไปเลยนะครับ คุณน่าจะมากับผมนะครับ แล้วครับเพื่อนๆนี่ได้มาแล้ววันนี้เราก็จะมาต้มกัน ต้มยำปลาช่อน ได้ตัวใหญ่นะแต่ไม่อยากกินตัวใหญ่ มันใหญ่ไป
ต้องกินของเล็ก
ต้อง พอประมาณครับไซส์น่าจะกิโลกว่าๆเดี๋ยวต้มปลาช่อนนะวันนี้ เมนูเด็ดๆต้มปลาช่อนน้ำใส เพื่อนครับ ครับ
เมนูแรกจัดไป
นี่นะครับ นี่ได้แล้วครับ ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันเดือดก่อนครับตอนนี้เนี่ยหม้อได้แล้วครับ เนี่ยน้ำเริ่มเดือดแล้วนะพุบพับพุบพับแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับทั่วไป ที่เขาต้มกันนะครับ
อันนี้เรียกต้มยำอะไรลุง
ต้มยำโบราณนะเหมือนเดิมเลย ต้มใส่ใบกะเพรานะเหมือนบ้านนอกเราเนี่ย รสชาติก็จะ จัดจ้านเผ็ดๆนะ หอมใบกะเพราห่วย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 เข้ามาในจมูกเนี่ย แล้วก็มีอะไรที่มันน้ำขาวๆก็ได้นะรสชาติแบบบรรยากาศเนี่ยต้องน้ำขาวนะขาวๆหน่อย ได้เลยนะครับวันนี้ก็สายๆแล้วนะครับเดี๋ยวก็เครื่องปรุงก็มีปกตินะครับมะนาวมี จริงๆจะต้องใส่มดแดงด้วยก็ได้นะครับเนี่ยอารมณ์มันนอกเนี่ย มดแดงใส่ไม่เป้งเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีไม่เป้งเนี่ยมดแดง อาจจะใส่อารมณ์นี้แหละ <coughs> เครื่องปรุงก็นั่นแหละมีน้ำปลามะนาว ผงชูรสอะไรพวกนี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวก็คงจะได้แซ่บนะครับเนี่ยเดือดแล้วเดี๋ยวค่อย ให้มันเดือดมากนะครับการป้องกัน ความคาวของปลานะครับก็ต้องให้น้ำมันเดือดจัดใส่เครื่องเข้าไปให้มันเดือดจัดก่อนแล้วก็ใส่ปลาไปทีหลัง นั่นแหละแล้วก็ปรุงรสตามไปมันก็จะแซ่บๆประมาณนั้นนะ มีอะไรน้ำขาวๆสักกรึบหนึ่งน่าจะดีเนาะ มาแล้วพอมันเดือดพุพระพุพระเนี่ยเห็นไหมมันเดือดอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ปลาเข้าไปเนี่ย นี่ อุ้ยไข่มีไข่ด้วยนะครับพี่น้องบองโอนกวนเจ้าท่านครับนี่ไข่ปลาช่อนเด้อ โอ้ย เพราะว่าปลา ไม่ให้มันคาวนะครับคือล้างให้มันสะอาดแล้วเสด็จน้ำ
สมอสามตัวอยู่
เสด็จน้ำให้มันแบบว่าน้ำแห้งแก๊กเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ
สมอแล้ว
จะไม่คาวเพราะว่าถ้ามันไม่มีน้ำคาวน้ำเมือกนะมันจะไม่คาวนะครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปลาช่อน ก็ปลาช่อนอย่างเดียวนะครับปลานาอันนี้ปลานาติปลาตาเวนะครับ
ฮะ
ก็ละมุนนะครับมันจะละมุนนะครับ
เราเร่นะเราไป
โอ้ยเต็มหม้อเลย กินทั้งวันวันนี้ ปลาถ้าเกิดว่าเราเสด็จน้ำให้มันแห้งนะ
มาโคตรมาเยอะ
ล้างแล้วก็เสด็จน้ำใส่ตะกร้าไว้มันแห้ง แล้วก็อย่าไปคนมันนะครับเพราะว่ามันจะ เนี่ยโอ้โหเต็มหม้อเลยเนาะเนี่ยเต็มหม้อเลยโอ้ โหมีไส้ด้วยครับ เดี๋ยวสุกก่อนนะครับเดี๋ยว
แต่ยังจับก็เรา
ให้เพื่อนมาชิมดูเนาะ
จับเลย
รอสักครู่นะ
คนที่ทำกินดิ
มาเลยครับนี่ เมเป้งและไข่อันน้อยนิด เนี่ยเราก็จะใส่เพราะว่ามันสุกเลยก็โอ้โหมันเดือดพุดๆเลยครับปึ๊บเข้าไปนะครับนี่ หอมใบกะเพราและอื่นๆใส่เข้าไปฮึบนี่ อ้าว
เอานายจานอยู่ไหม
แล้วก็ใส่คนนิดหน่อยจริงๆมันสุกแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ได้แล้วเดี๋ยวจะตัก เดี๋ยวนี้เลยครับพี่น้อง ครับนี่ได้แล้วเห็นไหม เมเป้งก็จะลอยเนี่ยลอยละมุนละมุนนี่ เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะครับเนี่ยต้องชิม อย่างนี้
ลวกปาก
จานมาได้นะเอาจานใหม่
อร่อย
อร่อยไม่อร่อยแต่ก็สำลักอึกเลย
แซ่บพริกเลย
นี่นายจานใหม่อันนี้เอง
เอา คือมันต้องไม่เปรี้ยวว่ะ
ขาดไปลงขาดเปรี้ยว
เปรี้ยว เดี๋ยวต้องใส่มะนาว นี่ได้แล้วเพื่อน เดี๋ยวตักให้แม่ก่อนนี่อุ้ยดูด้วยไข่ปลาเนื้อไก่ไก่ลอยด้วย ยังไงเนี่ย โอ้ยไข่ลอยด้วยนี่ ดูดิ เพื่อน นี่ ไอช่อนใหญ่นะครับ โอ้ยเนี่ยแต่ว่าวันนี้
ไข่มันเริ่มเทิ่มเลย
จะเอาไข่ให้แม่กินนะครับ นี่โอ้ย ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับนี่บรรยากาศ
ที่เก่า
ครัวริมคลองมองเกาไปไหนไม่ได้ที่เดิมโอ้ย
ที่เก่าเวลาใหม่
ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ได้ อยู่แถวนี้แหละ
กุ้ง ก็มีเยอะ
เว้ยนี่อะไรกุ้งฝอยเหรอ
กุ้งฝอย
โอ้ยเนี่ย
กุ้งฝอยมามันเริ่มเทิม
ก้อยเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้วันนี้บองพุทธก็มาด้วยลืม ไหนเอ้ยบองพุทธ
มาด้วย
บองพุทธ
วันนี้มาด้วย
มา
กุ้งฝอยเยอะๆมากเลย
วันนี้มาอาศัยพ่อเบิร์ดนากุ้งไหนไหนพ่อเบิร์ดนากุ้ง เอ้ยเนี่ยเห็นไหม
ขายกันไม่ได้แล้ว
ครัวริมคลองนะเนี่ยมานี่แหละไปไหนไม่ได้นะครับ
ทิ้งกันมาด้วย เราอยู่ด้วยกัน
หรือมันสุกแล้วนะได้แล้ว เนาะ ครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ